เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แบนเนอร์ ได้ navbar ได้เมนูต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะมาออกแบบในส่วนของคอนเทนต์กันค่ะ ในส่วนของคอนเทนต์หน้าแรกนะคะ ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลรายชื่อทั้งหมดของนักศึกษานะคะ ที่อยู่ในระบบนะคะ เราก็จะมาใส่ breadcrumb กันค่ะ breadcrumb ของเราก็จะเป็นเมนูแรกก็จะเป็นนักศึกษานะคะ นักศึกษาเลือกคลิกที่ว่างนะคะ แล้วก็ลากไปตำแหน่ง แล้วก็การลากเส้นให้มันดูเป็นสัดส่วนนะคะ ไปที่ลาย แล้วก็ลากเส้น ลากเส้นเพื่อให้รู้ว่าตรงนี้นะคะเป็นส่วนของ breadcrumb นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นส่วนของเนื้อหานะคะ แล้วก็เป็นรายชื่อนักศึกษาทั้งหมด นักศึก ติด Caps Lock อยู่ละนักศึกษาทั้งหมดนะคะ วางตำแหน่งให้ตรงกันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสร้าง Radio button นะคะ ก็คือจะมีเมนูนักศึกษาที่มีสถานะปกติ และนักศึกษาที่มีสถานะพ้นสภาพ แล้วก็นักศึกษาทั้งหมดนะคะ โดย default นะคะของเรานะคะในหน้าเพจนี้ก็จะเป็นการแสดงรายชื่อทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเป็น Radio button กันก่อนนะคะ เป็นวงกลม แล้วก็เลือกปุ่มนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนักศึกษาสถานะปกตินะคะ นักศึกษาสถานะปกติเราสามารถเลือก Radio button นะคะ กด Shift กด 2 ตำแหน่งนะคะ เราสามารถคลิกขวา แล้วก็สามารถ Group Selection นะคะ แล้วก็ Rename ให้มันเป็นปกติปกติ เพื่อที่เราสามารถจัดการได้ง่ายขึ้นนะคะ เราสามารถกดปุ่มลูกศรได้ค่ะ หรือเลือกกับเมาส์ก็ได้นะคะ ตังเมจะเลือกปุ่มแล้วก็ใส่สโตรกให้เขานะคะแล้วก็ด้วยความรวดเร็วนะคะ เราก็สามารถ copy layer ได้ Ctrl C นะคะ Ctrl V แล้วก็ลากมาทางด้านขวานะคะ เมื่อเพื่อนออกแบบไปสักพักแล้วก็จะใช้คีย์ลัดในการ Copy แล้วก็วางแล้วก็เปลี่ยนข้อความมันจะง่ายกว่า เราจะรู้ได้ไงว่าในเมื่อ layer เหมือนกันนะคะ ให้ดูตรงที่เมื่อเรามีการกดแล้วจะมีสีที่มัน Active นะคะ เราจะรู้ว่าตำแหน่งของ layer ก็คือตำแหน่งที่มีสี Active อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ถ้าเลือก layer นี้นะคะ มันก็จะบ่งชี้ว่ามันอยู่ตรงตำแหน่งที่เราเลือกนะคะ นี่ปกติ นี่เราจะเปลี่ยนนะคะ เป็นพ้นสภาพก็เลือกชื่อ เปลี่ยนชื่อให้เขาก่อน พ้นสภาพนะคะ จะเป็นข้อมูลข้างในด้วยค่ะ พ้นสภาพนะคะ สามารถเลื่อนมาทางซ้ายหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะมีอีกเมนูหนึ่งก็คือเมนูที่แสดงข้อมูลทั้งหมดนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ Ctrl C Ctrl V ลากมาตำแหน่งทางขวามือหน่อยนะคะ แล้วก็ rename เป็นทั้งหมดนะคะ เป็นชื่อตรงนี้ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเวลาเราเปลี่ยนชื่อนะคะ ข้อความก็จะไม่เปลี่ยน มันเปลี่ยนแค่ชื่อค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วย เป็นทั้งหมด โดยทั้งหมดนะคะ ในปุ่มของ Radio button จะเป็น default active นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ นี่นะคะ ให้เป็นสีดำ บ่งบอกถึงว่าหน้า render page นี้นะคะ จะมีการแสดงข้อมูลเป็น default ก็คือจะแสดงรายชื่อนักศึกษาที่มีทั้งปกติและพ้นสภาพนะคะ และค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการสร้างปุ่มนะคะ เป็นปุ่มเปลี่ยนสถานะนะคะ เราก็จะไปสร้างปุ่มกันค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่ข้อความเปลี่ยนสถานะ ก็ไปเลือกสี เราสามารถดูดสีมาได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนข้อความให้มันเป็นสีขาว ให้ได้ดูตัดแล้วมันเด่นขึ้นนะคะ อาจจะใช้ stroke อาจจะใช้ที่ปุ่ม มี radius นิดหน่อย สัก3หรือ5เป็น5 stroke ไม่ต้องใส่ดีกว่าค่ะ มันจะดูแข็งไป อันนี้เป็น drop shadow ไม่ใส่นะคะ stroke ไม่ใส่ โอเค ตรงนี้เราสามารถกรุ๊ปได้ ตังเมจะแนะนำให้เพื่อนๆกรุ๊ปดีกว่านะคะ ง่ายต่อการจัดการนะคะ เป็น group selection ก็เป็นเปลี่ยนสถานะ ปุ่มเปลี่ยนสถานะ เลือกตำแหน่งนะคะ อันนี้ก็สามารถจัดตำแหน่ง ได้ตามที่ต้องการ เหมือนกัน ตำแหน่งนะคะ โอเค เราก็ได้ปุ่มแล้วนะคะ